ก็กลับสวีนะผมก็อยู่กับผมในช่อง Zx Boy วันนี้เราก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบ ว่าตรงนั้นนี่กูตายไอสัตว์เอ้ย
มึงก็ลบดีกูบังไม่ได้มึงบัง
ไม่มันเสียเวลา ก็กลับสวีนะผมก็อยู่กับผมในช่อง Zx Boy วันนี้เราก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
สำรวจแล้วก็หาหมู่บ้านวิลเลจเจอร์
ใช่ครับวันนี้เราจะมาสำรวจสถานีแล้วก็หาหมู่บ้านวิลเลจเจอร์แล้วก็เบื้องหลังนี่เราเล่นแล้วเราเราได้เตียงมาแล้วนะครับแล้วเราก็ได้พวก redstone redstone พวกแร่ต่างๆอ้าวแร่หายอ้าว แล้วก็พวกเนื้อหมูอะไรอย่างนี้นะครับได้มาหมดละ เย้ ว้าว เฮ้ยไอ้ไว้ยังหาเหล็กเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เราเจอบ่อยมากเลย
ตอนนี้เราก็แบบ เริ่มแบบฟูแล้วนะครับเริ่มมีของเหล็กแล้ว ตอนนี้เราก็พร้อมสำรวจแล้วนะครับผม ทำการเอาบล็อกอันนี้มาสักสองอันเอาแย่ง แล้วก็ เอาบล็อกอะไรมาอีกดีอะไบร์ทมีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วนะไปเลยไหมล่ะ เชียร์ด้วยดีกว่า
ไปไปเลย
เชียร์เก็บไว้เถอะไม่สำคัญอ่าไปไป เฮ้ยนอนก่อนไหมนอนก่อนนอนก่อน
เอ็นนอนก่อนนอนก่อนมา
ก็เป็นการนอน ครั้งแรกนะผมในตอนถ่ายคลิปอะเออ ออกสำรวจกันเลยเย่
แนะนำ
เราเราเราขอนำความจริงเราไปสำรวจนิดๆหน่อยๆนะแล้วเราก็กลับมาแล้วพวกเนื้อเนี่ยเนื้อเนี่ยเราไปสำรวจ เพราะว่าเราเล่นเบื้องหลังไปเยอะแบบเยอะมากๆนะ ไปทางนี้บ้างไหม เนี่ยทางนี้เลยอะเราไม่เคยไปเลยไปเลยเฮ้ยนั่งคันเดียวกันก็ได้ไหมวะ
ไม่ไม่ไม่จะได้แบบเพื่อแบบความแบบสะดวกสบาย
ความเท่ ไป มาเลยบัสซ่าเอาบัสซ่า นี่ผมไบไว้เยสยังเอาไป เฮ้ยเจอ sugar cane นะครับเราก็จะทำการเก็บไป เป็นเอาชีวิตรอด อี พี ที่สองแล้วนะ เฮ้ยเก็บ sugar cane ไว้ เออแล้วก็ทำฟาร์ม sugar cane ไปแล้วนะแบบ แบบอะไรวะไม่ได้อัตโนมัติแล้วเราก็ทำฟาร์มข้าวไปแล้วนะเดี๋ยวค่อยพาไปชมท้ายคลิปเฮ้ยพิกัดบ้าน จดไว้ตรงนี้เลยจดไว้เลย จดก็จะสำรวจแถวๆนี้ว่ามีอะไรบ้างไปทางไหนดีออกแม่น้ำใหญ่เลยดีกว่าไป เอาไบหายอีกแล้วขี่ก็ช้า ไบกากนะเออ มาดิ วู้สนุกมากนะมาผมจะปรับเป็น เอฟ ห้า อย่างนี้ดีกว่า จะได้เห็นรอบข้างนะ ว้าว ไปทางนี้ไหม ไปเราถึงอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะน่ะเราเจอเราเจอ เอ็น พี ซี เมื่อกี้เราสาบานเลยมันแบบมันไม่รีแล้วเราเห็นตัวอะไรไม่รู้ ไม่เจอโอ้เมื่อกี้เห็นน่ะแสดงว่าเป็นซอมบี้แน่เลย เฮ้ยเจอหมูอันเนี้ยอันเนี้ยต้องเก็บ
นี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปขุดเหล็กมามา
โอเค ผมก็จะทำการฆ่าหมูโอ้โหนึกว่าเจอแล้ว ตกใจมากตกใจตกใจ โอเคนะผมตอนนี้เราจะเจอพื้นที่ plant นะผมหญ้า plant ใช่ไหม ใช่ไหมโอเค ไปหากันต่อไม่รู้จะเจอเปล่า ขอให้เป็นหมู่บ้านอะไรก็ได้นะผมที่มันเป็นหมู่บ้านไม่ใช่หมู่บ้านร้างอ่ะเออมันจะมีหมู่บ้านร้าง ก็คือไม่มีอะไรอยู่ <gasps> ขอให้ไม่เจอหมู่บ้านร้าง ตอนนี้เราก็ได้มาถึงนี่แล้วนะครับผมเราเจอพื้นที่แพลนนะแต่ก็ไม่เจออะไรอยู่ดี ไปไบร์ทนำเลยรอบเนี้ย เฮ้ยเราเจอวัวแต่ว่าไม่ต้องหรอก ไปไหนอะ ทางนี้หรอหุยฆ่าเถอะฆ่าเถอะถ้าวัวเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเราฆ่าตรงนี้แล้วกัน เอ็งมีหนังเท่าไหร่ เว้ยหนีวัวหนีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัวน้อยอะ อ้าวเรือกูหายไปนั่งกับมึงไป ไปเลยบายบายบายพาไปนะผมจะวันนี้ไป นี่อย่างเฟี้ยวครับท่านผู้ชม แล้วก็จะทำการหาหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ต่อนะ พื้นที่นี้มันแบบว่าไม่ค่อยมีอะไรเลยเฮ้ย แต่ว่ามันไม่มีหรอกแต่ก็ขึ้นฝั่ง ขุดขุด sugar ขุด sugar cane วัวอีกแล้วทำการสังหาร
ไม่ได้ต้องยากไงมันคือแค่บอกโง่ก่อนเหรอ
ใช่ไงกูบอกมึงแล้วไงไปไปฝั่งเอมันเรียกว่าอะไรต้นไม้อะไรสักอย่างนี่แหละลืมชื่ออีกแล้ว ไม่ไม่ได้เล่นนาน <laughs> ไป ไปไหนอะ ว่ายน้ำไปทางนี้เถอะ ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาบนข้างบนแล้วนะไป เฮ้ย
กินจะกินทำได้ไหมกินทำได้ไหม
ได้อยู่แล้วไป ผมก็เดินทางไกล เมื่อกี้ก็ขึ้นภูเขาไม่ไม่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับไปต่อดีกว่า มาจังหวะนี้เราต้องโชว์เทพแล้วใช่ไหมไบร์ท โอ้โหโล <laughs> ช้า ว่ายน้ำเถอะเร็วกว่าเยอะ เอ้าไอ้ไบร์ทหาย
อ๋อไม่มีอะไรอีกละ
เดินตามมา เอาล่วง <laughs> โชว์สเต็ปหน่อยล่วงเฉยเอ้า ไหนโอเค เอ้ยตรงนี้ได้ ไหนอะ
ไม่มีอะไรเลย
ไหนสเต็ปไปบอ <laughs> สเต็ปไปบอหน่อยข้าหมู ชึบฆ่าให้ตายให้หมดอะไม่ต้องเหลือเศษซากอะไรทั้งนั้น นี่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  sugar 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 ขอเรียกมันว่า sugar แล้วกันนะผม sugar cane ตอนนี้ผมก็แบบว่าเดินทางมาไกลก็ไม่เจออะไรเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เราก็กลับมาที่เดิมนะครับผม <laughs> เราก็เลยจะคิดว่าเราจะ อะไร อะไรไง
หาแร่แล้วก็ทำฟาร์มใหม่
โอเคเราจะมาทำฟาร์มและไม่สำรวจแล้วนะครับผมมา <laughs> ไม่เจออะไรเลยครับจังหวะนี้นอนก่อนนอนก่อนกลับมาที่เดิมก็ว่าอยู่ทำไมแบบมันมาที่สวอมวะงงๆอยู่นะ โอเค ก็ว่าอยู่ทำไมแบบเฮ้ยสวอมมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวผมพามารีวิวนอกบ้านนะครับผมมา ไบก็ไปไอ้นี่รอเลยมันเรียกว่าอะไร ไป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 ไกลส้นตีนเอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละไปขุดเพชรไปขุดเพชร บ้านแล้วก็ สวยงามนะครับผมมานี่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  ชึบชึบชึบนี่นะผมฟาร์มข้าวเราว้าวเฮ้ยเราเริ่มมี wheat เยอะแล้วนะ เรามี seed ตั้งสิบสี่อันนะไอ้ไบ โอ้ ค่อยเดี๋ยวค่อย ไปแล้วผมจะทำการ นี่นะผมตรงนี้ก็จะเป็นจุดไก่นะ มันจุดไก่แล้วก็จุดจุดวัวนะครับผมโอ้โหคิดตั้งนาน ก็คือจุดเลี้ยงอ่ะเอออ่ะถ้าเจอตัวอะไรก็เลี้ยงตัวนั้นก่อนนะซึ่งผมไม่เจอตัวอะไรเลยนะครับผม ไปคลิปนี้แบบบายบายไปละหยอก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  ก็ได้ sugar cane อีกสามสิบสองอันนะผม sugar cane เราก็ปลูก เราว่าผมว่านะเดี๋ยวจะเขียนชื่อคลิปเป็นแนวทำฟาร์มดีกว่าบวกหาหมู่บ้าน villager นะครับผมซึ่ง หมู่บ้าน villager นี่คือแบบ มันหายากนะผมไว้ อี พี ต่อไปนะ อี พี ต่อไปนี่ถ้าเราเจอเพชรนี่ไปบุก Nether เลยนะใช่ไหมไบเองต้องเจอแล้วแหละเพชรอะ
มารอบแรกเราต้องมีกำลังใจที่ดีเลย
ไบร์ทก็จะเป็นคนหาเพชรนะผมผมก็หน้าที่ทำฟาร์มนะเพราะว่าปกติผมก็หน้าที่นี้อยู่แล้วนะไม่เคยให้ไบร์ททำฟาร์มนะ เหมือนนี่คือแบบผมไม่รู้ไง ไม่รู้ว่ามันต้องแบบไปไหนอะไรอย่างเงี้ย สามอันขัดตามอ่ะ ไปผมก็เก็บไว้เดี๋ยวค่อย แล้วก็เราจะทำการหาไก่ต่อนะคะผมซึ่ง วิธีการหาไก่ง่ายๆเลยนะคะผมไป เออวะหายังไงวะ เจอ pillager ไอ้ใบ เอ็งขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มีพี่ก็เหล็กอยู่แล้ว
เอ็งขึ้นมาก่อนตอนเนี้ยเราไม่ไหว
เดี๋ยวขึ้นมาละ
pillager เราอยากให้เอ็งรู้ว่ามันมี pillager จริงๆ เอ็งมาดูทุกคนเราเจอ pillager ไป ตะลุยได้ไหม ไป เฮ้ย มันแรงไหม เฮ้ยทำไมมัน
เราบอกแล้วให้ไฟเลยมันไม่แรง
โอเคมันแตก pillager นะผมเฮ้ยได้ achievement
อีกอีกโดนยาแล้วโดนยาต้องกินนม
ไม่โดน เฮ้ยนี่นี่นี่
เร็วแล้ว ไม่โดนหรอก
เออนี่ นี่นะครับผมเป็นไงหุ้ยจังเท่อะครับเป็นไง pillager achievement เฮ้ยเราโดนยาจริงเราโดนยา
เอ๊ะใช่กินนมไหม
ไม่มีนม
หาวัว
ไหนถังน้ำอะ มีเหล็กอยู่ เคียนแต่ผมจะคราฟถังน้ำนะ คราฟมาสัก สัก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  หนึ่งอันก็พอละ โอเคเฮ้ยผมโดนว่ะไปหาวัวละ คือยังไงวะอันนี้คือแบบโกรธเหรอ
ไม่ไม่คือแทงเข้าวัวไปเลยเจอเลดก็จะขึ้นไงไอ้ไงก็จะเจอกับพวกพี่เลเจอเป็นหมูฝูงอะ
ถ้าเราเข้าหมู่บ้านวิลเลเจอร์เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อเราไม่เข้าอยู่แล้ว แล้วมันกี่นาทีวะเนี่ยดูยังไงเนี่ยมันดูไม่ได้
มันประมาณสี่สิบนาทีหรือสี่วันมั้งลืมละ
เฮ้ยเกินไป เคเดี๋ยวผมจะไปทำการหาพวกไก่ต่อนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เจอไก่แล้วผมถึงจะเป็นหนึ่งตัวเฮ้ย ถ้าสมมุติมี pillager นี่คือจะหมู่บ้าน villager อยู่ใกล้ปะ
ฮะฮะ
ถ้าเจอ pillager คือหมู่บ้าน villager อยู่ใกล้ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอเคตอนนี้ผมก็เจอไก่ตัวแรกแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผมผมก็ได้ทำการเจอไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเย้ไก่ของเงา ลูกน่ายักษ์มากเลยครับนี่ได้ไก่มาแล้วหนึ่งตัวแล้วก็ไปหาอีกตัวเพื่อที่จะให้มันเพื่อที่จะให้อีกตัวอะไรครับคุณไบร์ทพูดให้มันสุภาพหน่อยถูกต้อง
ตัวเดียวพอ
ใช่ครับพูดให้สุภาพหน่อยนะครับผม <laughs> ไปเราไปหาอีกตัวนะครับ ก็ไม่ต้องคิดอะไรกันมากนะ
เฮ้ยเจอลาพิษ
โอ้ยโอ้ยเกือบตายไป โอเคนะครับผมมาเจอลาพิษก็เจอไปดีเออเออ ไม่ดีนะไบร์ท
เอ๊ะแล้วเผา แล้วเผา
ก็คลิปเราลงทุกวัน อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ไอไอเสาร์เนี่ยอาจจะไม่ได้ลงนะไอไอวันอาทิตย์ดิพูดผิด ศุกร์นี้เราอาจจะลงแบบลงเลยนะเสาร์ก็อาจจะลงนะเพราะว่าเราว่างเสาร์นี่คือแบบไม่ใช่เอาชีวิตรอดนะเฮ้ยผมเจอไก่แล้วอ่ะทุกคนไป ไก่น้อย ตอนนี้นะผมก็ได้เจอไก่สองตัวแล้วนะคะผมแต่ว่ามันเกินมาหนึ่งตัวนะผมเพราะว่าในกรงเรานี่มีมีไปแล้วหนึ่งตัวนะผมไม่เป็นไรเอามาสามตัวเลยนะ ว้าวต่อไปนี้เราก็มีฟาร์มไก่นะผมเราจะได้กินไก่แบบว่าห้าสิบหกตัวนะผม <laughs> หลายคนอาจจะถามทำไมต้องเป็นห้าสิบหกนะตอนแรกจะบอกหกสิบสี่นะผมแต่ว่าพูดผิดไง หลายคนอาจจะถามนะผมแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่ได้ถามนะเฮ้ยไข่ไก่นี่สำคัญนะไอ้ไบร์ทถ้าเองเจอเองไม่ควรเองไม่ควรทิ้งนะขอร้องเลย ไข่ไก่อะเราจะเอาไปทำฟาร์มไก่อัตโนมัติ นี่ไก่น้อย นี่ ได้มาละเป็นไง ง่ายได้ไหมไอ้ไบร์ทง่ายได้ไหม
ไม่ไม่ง่าย
อ้าวเหรอ <laughs> ไปต่อไปเราจะไปช่วยไบร์ทไอ้นี่นะผม ขุดเพชรนะครับมาทุกคนก็อาจจะเห็นอยากเห็นมุมมอง มุมมองกล้องผมแบบขุดเพชรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออผมรู้ผมรู้ไม่ต้องบอกนะ ผมรู้นะครับ ไปเดี๋ยวผมจะไปช่วยไบร์ทละก่อนอื่นนะเราต้องเตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์นะครับ ก็เก็บพวกไก่น้อยไปได้เลยนะผมไก่น้อยก็คือไอ้พวกเนี้ย เอามาทำไมไม่รู้ เอ้ยเราไม่มีทอช เอ็งมีถ่านไหม
ฮะฮะ
มีถ่านไหม
อ๋อมี
โอ้แย่งถ่านเราไปด้วยนะตอนแรกเดี๋ยวเราก็เอามาทำเพิ่มแล้วกันนะครับ นี่ ได้มาแล้วนะผมแล้วก็ติดตรงนี้แล้วก็รอมันไป ระหว่างรอแล้วก็เก็บของที่ไม่ได้ใช้นะ เอาพวกไอ้เจ้านี่แล้วก็เอา cobblestone มา
เฮ้ยมันได้ยินเสียงว่าเหมือนเราจะได้ยินเสียงเหมือนเราอยู่ในถ้ำอ่ะ
หรอเดี๋ยวเราไปตามเดี๋ยวเราตามไปเดี๋ยวผมจะตามไปหาใบนะผมก่อนอื่นต้องเตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์ก่อนนะ บ้านเฮ้ยปิดก่อน โอเค ได้ถ่านมาแค่สองอันเอง ไม้สติ๊กอยู่ไหนอะ อ๋อมีตั้งสิบแปดอันเดือเฟือ นี่ พรุ่งนี้ผมก็ไปฉีดวัคซีนนะอาจจะลงคลิปนานนะก็ลงคลิปวันพฤหัสเนาะตามที่ผมบอกไป ว่าใครยังไม่รู้นะผมอังคารพฤหัสแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ แต่ยังไม่แน่นอนนะอาทิตย์เราอาจจะไม่ลงยี่สิบสี่แล้วนะ
อ่ะเฮ้ย มาหาเรามาหาเราพี่มาหาเรามาหาเรามาหาเรา
รอโอเคเดี๋ยวผมไปหาใบซ่าๆนะผม ตอนนี้ทางเดินเราก็แบบเป็นบันไดแล้วนะโคตรดีเร็วมากไป เราเห็นชื่อเองแล้ว ไหน อู้อันนี้เองหาเพชรทั้งหมดนี่เลยเหรอ ว้าว ไหนอะพาเราไปไหน รู้สึกเหมือนไบร์ทจะเจอถ้ำ น่าจะใช่นะ ใช่ไหมไบร์ทเองเจอถ้ำใช่ไหม เฮ้ย redstone ทำไมไม่ขุดอ่ะ เฮ้ย diamond diamond yes yes ขุดขุดอันนี้ก่อนดิ เฮ้ยมันใช้ pickaxe นี้ไม่ได้เราขอ pickaxe เหล็กหน่อยขอ pickaxe เหล็ก craft ให้เราหน่อยได้ไหม
เอ็งขุดเลยดิเราเลยเองขึ้นไปค้าตรงนี้เราจะขุดเหมือนต่อ
หรือว่า โยโย่ขอขอขุดเพชรหน่อยขอร้องเลยในคลิปจะได้เห็นไงเออ เดี๋ยวเราเอา redstone กลับไปเองมีแร่อะไรบ้าง
เฮ้ยถ่ายถ่ายภาพมาก่อนถ่ายภาพก่อนถ่ายภาพก่อนเพื่อความสวยงาม
ไม่ถ่ายภาพเพื่อเอาเป็นปกคลิปไหมเอาไหม
ใช่ใช่
งั้นก็วางไว้ข้างล่างแล้วก็ เอฟ หนึ่ง ถ่ายอย่างนี้เลยเหรอ ชิป โอเคเสร็จแล้วไป เฮ้ยเสียวว่ะ หนึ่งก้อนเราจะเก็บไปสามก้อนนะ มานะก้อนที่สองนะผม แล้วก็ก้อนที่สามไป
เฮ้ยเราขอแต่เพชรหน่อยเราขอแต่เพชรหน่อยได้
เอ้าอ๋ออ๋อแต่เพชรอย่างเดียวใช่ไหมนึกว่าจะขุด อ่ะเองเอามาเลยเดี๋ยวเราไปคราฟของให้
เอาพี่ไอ้เหล็กมาเราจะขุดต่อละ
เออเอาของมาโอเคไปเจอเพชรแล้วนะคะผมไป เฮ้ยไบมานี่ไบมานี่ไบมานี่ torch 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 ไป
เอ๊ะกล่องอะไรมันนี่มันนี่เอ็งฝากไปเผาให้หน่อยเรามีของเยอะมากเลยนะ
เอามาดิ ว้าว โอ้เย่ จะไปทำการ craft pickaxe เพชรแล้วก็อาจจะแบบขุด obsidian รอนะ แล้วก็ อี พี นี้เราน่าจะไม่ได้ไปหรอกมั้งหรือถ้ามีเวลาพอก็ไปนะ
นี่ลองแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเราไป
อู้เออ อี พี หน้าเราไปดีกว่าเพราะว่ามันคลิปมันยาวแล้วอะยี่สิบหกนาทีว่ะทุกคนเห็นอะไรมั้ง มันจะเป็นอะไรสิ่งแรกนะผมที่เราได้สาม สองหนึ่ง ว้าวเข้าสู่ยุคเพชรนะคะผม ไม่ได้เข้าสู่ยุคเพชรหรอก
เข้าสู่ยุคเข้าสู่ยุค
เย่ เย่เย่เย่ เย่เย่อ่ะถังน้ำ
ขอแต่ง
โอเค เดี๋ยวผมก็จะทำการแลกถังน้ำให้ หืม
อันนี้ให้เราเลยเหรอ
เออเอาเองเอาไปขุดเลยเดี๋ยวเราอยู่ข้างบนแป๊บเฮ้ยเดี๋ยวเราไปช่วยไป โอเคนะผมเราจะทำการ ไอ้นี่ obsidian นะผม
ถังน้ำแบบมีน้ำไหมแบบถังน้ำแบบมีน้ำ
ไม่มี
ไปตักน้ำดิไม่ทำน้ำจะไปตักน้ำ
เค คลิปแม่งยี่สิบ เคผมก็จะมาขุด obsidian นะผมตรงไหนตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าน้ำแต่ถ้าเกิดว่าเองเองตัวเราอะไรอะไรเดี๋ยวเราช่วยมอง
โอเค ไปอุ่นลาวาตรงนั้นเดี๋ยวกูตายไอสัตว์เอ้ย
มึงก็ลงดีกูบังไม่ได้มึงบัง
ไม่มันเสียเวลา
กูบอกแล้วให้มึงบอกมันบังไอ้เหี้ย
เอ็งตอนนี้ <laughs> ผมก็เลยตายนะครับผมแล้วก็เลยต้องไปขุดเพชรใหม่นะ <laughs> โอเคนะขอหยุดก็สำหรับ อี พี นี้ไปแค่นี้นะผมเดี๋ยวเราจะไปขุดเพชรตรงนั้นใหม่แล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
Here we go.